ช่วงนี้นะครับถือว่าเป็นช่วงที่ราคาบิตคอยน์ลงมาหนักใช้ได้นะครับนะแต่วันนี้จะมาบอกว่ามีเหตุผลอะไรนะครับนะที่มีโอกาสทำให้ Bitcoin comeback แล้วก็ Recovery จนสามารถทำให้เกิด all time high หลังจากนี้ ซึ่งไม่แน่นะครับอาจจะเกิดเหมือนกับตอนปี 2023 ที่ราคาพัมขึ้นมาจาก 20,000 กว่ากลายไปเป็น 70,000 เป็นเพราะอะไรคลิปวิดีโอนี้ห้ามพลาดเลยนะครับอย่างเช่นเคยนะก่อนที่จะไปดูกันฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับโอเคกดไลค์กันแล้วนะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบในเรื่องของการเทรดสินทรัพย์อื่นๆนะครับนอกเหนือจาก Bitcoin สามารถที่จะเทรด S&P 500 NASDAQ Dow Jones นะครับหรือว่าทองคำน้ำมันรวมถึงสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆนะครับก็สามารถที่จะเทรดได้ผ่านทางโบรกเกอร์อย่าง XM นะครับก็จะทำให้เรามีตัวเลือกในการเทรดนอกเหนือจาก Bitcoin เพิ่มมากขึ้นนะครับหรือถ้าใครอยากจะเทรด Bitcoin ที่ทาง XM ก็สามารถเทรดได้เรียกได้ว่าโบรกเกอร์เดียวมี asset ให้เราเทรดกันเยอะไม่ว่าจะเป็นตลาดหมีหรือตลาดกระทิงเราก็มีตัวเลือกให้เทรดมากขึ้นครับแล้วก็ทาง XM นะครับถูกจัด ranking โดย WikiFX นะครับก็เรียกได้ว่าเป็น top ของ Forex Broker ที่อยู่ในบ้านเรามานานนะครับซึ่งก่อตั้งมาตั้งแต่ตอนปี 2009 นะครับผมเชื่อว่าใครที่เป็นสายเทรดน่าจะรู้จักแล้วก็จำโลโก้นี้ได้เป็นอย่างดี สามารถฝากถอนโดยใช้ธนาคารบ้านเราได้เลยนะครับหรือว่าใครที่อยากจะโอน USDT เข้าไปเทรดก็สามารถทำได้นะครับสำหรับวิธีการใช้งานอย่างถูกต้องผมใส่เอาไว้ในลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นโบนัสถึง 30 ดอลลาร์สหรัฐนะครับก็สามารถเข้าไปรับกันได้สำหรับ user ใหม่นะครับลิงก์อยู่ในด้านใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับขอพาไปดูตลาดโดยรวมสักนิดหนึ่งนะครับนะก็ถือว่าตลาดคริปโตชักเริ่ม Recovery กลับมาแล้วนะครับนะเพราะว่าลงไปแรงนั่นแหละเนาะแต่ก็ถือว่ายังลงไปต่ำอยู่ดีนะครับในตอนนี้นะแต่ก็เริ่มที่จะกลับมาก็หวังว่าการกลับมาในรอบนี้มันจะมาจริงๆแล้วกันนะครับเพื่อนๆเพราะถ้าเราดู หลายๆครั้งแล้วกันนะก่อนหน้านี้นะครับเรียกได้ว่าก่อนที่ Bitcoin จะ comeback นะครับมักที่จะหลุดก่อนเพื่อนๆหรือว่าพูดง่ายๆเลยว่ามักที่จะ shake out ให้คนออกไปก่อนคือหลุด low ไปเลยนั่นแหละนะครับนะหลุด low ราคาค่อยพัมกลับขึ้นมานะครับอันนี้คือในตอนปี 2023 นะแล้วก็ถ้าเราดูนะครับนะรอบล่าสุดตอนที่ราคาบิตคอยน์อยู่ที่ 40,000 กว่าๆนะครับตอนนั้นเนี่ยราคาบิตคอยน์ก็หลุด low เหมือนกัน และ comeback กลับขึ้นมานะครับตอนนี้ก็เกิด สัญญาณนะครับ week เขียว day แดงนะครับนะซึ่งถ้าหากใครไม่รู้ว่ามันคืออะไรก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ crypto.new/member กันก็ได้นะครับจะมี section ที่สอนเอาไว้อยู่ฟรีไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับนะก็หลุด low นะครับแล้วก็พัมกลับขึ้นมานะครับนะซึ่งผมก็หวังว่ารอบนี้มันจะเป็นแบบรอบก่อนหน้านี้นะครับเพราะว่าถ้าเราดูที่ผมแปะเอาไว้ตรงนี้ก็คือเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นเวลาที่กราฟ day มันหลุด low ไปเลยนะครับแล้วก็ MACD ต่ำศูนย์นะครับซึ่งเราก็หวังว่าให้ week ที่มันยังเขียวอยู่เนี่ยหรือว่า MACD ระดับ week มันอยู่เหนือศูนย์ให้มันดึงกลับขึ้นไปนะครับนะซึ่งถ้ามันเป็นแบบนั้นเนี่ยถ้าเราซื้อได้ต่ำมากๆซื้อได้ทุนที่ดีมากๆเนี่ยการที่เราจะใช้ leverage อะไรเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยกว่าที่เราไปซื้อบนๆนะครับหรือว่าไปใช้ leverage บนๆนั่นแหละเนาะซึ่งตอนนี้ถือว่าราคา Bitcoin RSI ต่ำมากๆในรอบหลายเดือนเพื่อนๆก็ต้องรอดูนะว่ารอบนี้มันจะกลับมาได้หรือเปล่านะครับแต่ถ้ามันกลับมาผมคงจะไม่แปลกใจอะไรเพราะว่า มัน shake out หลายๆคนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในตอนนี้นะครับรวมถึงนะครับผมถ้าเราดูในเรื่องของข่าวดีที่เริ่มมานะครับนะล่าสุด ETF นะครับ ในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับนะก็ถือว่าเป็นบวกมาแล้วนะฮะซึ่งเรียกได้ว่าก่อนหน้านี้นะครับนะก็แดงมา 2 วันเพื่อนๆวันที่ 2 วันที่3นะครับซึ่งล่าสุดวันที่5นะครับนะบวกขึ้นมา143 ล้านนะครับ กองที่ซื้อที่เยอะที่สุดเลยก็คือ Fidelity นะครับ117 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐถือว่าเยอะมากๆนะแต่ BlackRock ยังไม่ได้ซื้อนะครับแต่ก็โดยรวมแล้วเยอะอยู่ดีนะครับนะก็ถือว่ายิ้มได้แล้วก็วันนี้วันอาทิตย์นะเพื่อนๆนะก็ต้องรอดูแล้วกันนะฮะว่าโอเคละตอนนี้ราคามันขึ้นมาค่อนข้างใช้ได้แล้วนะครับเปิด gap ด้านล่างนะเดี๋ยวต้องรอดูว่าวันจันทร์เนี่ยจะมีการลงไปปิด gap เหมือนอย่างหลายๆรอบก่อนหน้านี้หรือเปล่าถ้าใครจะใช้เลเวลเลทหรือว่าจะเข้ามา ซิ่งๆเนี่ยระวังกันเอาไว้ด้วยแล้วกันว่าราคาอาจจะดิ่งลงมาปิด gap แล้วค่อยกลับขึ้นมาอะไรแบบนี้นะครับนะก็ละไงระวังกันด้วยนะครับซึ่งถือว่าเดือนนี้เดือน July นะครับเดือน July เนี่ยมักจะเป็นเดือนที่ดีในหลายๆรอบก่อนหน้านี้ถ้าเราดูนะเดือน July pump เดือน July pump เดือน July รอบนี้จะพัมหรือเปล่านะครับนะก็ต้องรอดูเนาะว่าของจริงหรือไม่นะครับนะแต่ถ้าเป็นของจริงผมว่า นะครับนะหลายคนน่าจะยิ้มได้นะครับซึ่งช่วงนี้นะครับก็ต้องยอมรับว่ามีแรงกดดันนะครับจาก2ส่วนใหญ่ๆก็คือเมาส์ก๊อกนะครับแล้วก็ทางเยอรมันนะครับที่หลายๆคนก็กังวลแล้วนะว่าจะมีการเทขายบิตคอยน์หรือไม่นะครับนะซึ่งทั้งนั้นบางทีสิ่งที่เรากลัวเนี่ยมันอาจที่จะ ไม่ได้แย่อย่างที่คิดก็ได้นะครับนะหรือว่าบางสิ่งที่เราคิดว่าเฮ้ยมัน make sense มากๆเลยนะครับนะมันน่าจะ dump แล้วก็ราคาบิตคอยน์รูด กระจุยกระจายแน่นอนเนี่ยนะครับนะเพราะมัน make sense มากๆมันดูง่ายมากๆนะ บางทีมันอาจจะเป็นเหมือนกับในช่วง ปี 2023 ก็ได้นะครับนะถ้าเราดูชาร์ตนี้จากทางคุณโทมัสนะฮะเรียกได้ว่าตอนปี 2023 นะครับมีกรณีแบบนี้เหมือนกันนะครับเรียกได้ว่ารัฐบาลสหรัฐนะฮะ เตรียมเทเพื่อนๆ 5,000 ล้าน เตรียมเทหมื่นบิตคอยน์เตรียมเท 9,800 บิตคอยน์เพื่อนๆน่ากลัวไหมน่ากลัวมากเลยนะครับนะลง Wall Street 5,000 ล้านเพื่อนๆ เตรียมขาย 200,000 บิตคอยน์โอ้โหน่ากลัวสุดๆ make sense ไหมโอ้โหเละแน่นอนนะฮะเละแน่นอนเกิดอะไรขึ้นครับ หลุด low ฮะราคาหลุด low ทำ low ใหม่เป็น M pattern ทำ low ใหม่และดันทะลึ่งกลับขึ้นมา ยืนอยู่เหนือแนวที่มันหลุดไปได้นะครับหรือว่าพูดง่ายๆหรือเป็น fake out นั่นแหละนะครับซึ่งโอเครอบนี้เราไม่รู้มันจะเป็น fake out หรือเปล่าแต่ถ้ามันกลับขึ้นมายืนอยู่เหนือแนวที่มันหลุดไปได้เนี่ยยังไงก็ ต้องรอจับจ้องนะฮะว่าบางทีมันอาจจะกลับขึ้นมาเหมือนอย่าง รอบก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับรอบก่อนหน้านี้ในช่วงปี 2023 เนี่ยนะครับถ้าเราดู Bitcoin ก็พัมขึ้นมาจาก 25,000 อย่างที่เห็นนะครับ to the moon นะครับ 70,000 เพื่อนๆก็ถือว่าถ้ามันจะขึ้น ก็คงจะไม่ใช่เรื่องที่แปลกอะไรนะครับนะซึ่งตอนนี้ถ้ามันจะขึ้นจริงๆก็คือจะเป็น bear trap นั่นแหละนะฮะก็หวังว่ามันจะกลับขึ้นไปเร็วๆแล้วกันหลังจากนี้นะครับรวมถึงนะครับในช่วงปลายปีนะครับจะมีข่าวดีจากทาง FTX นะครับก็คือจะทำการคืนเงินให้กับลูกค้านะครับกว่า 16 billion เลยนะ ในรูปแบบของเงินสดนะครับก็คือ liquidate ขายไปเรียบร้อยแล้วนั่นแหละนะครับคืนเป็นเงินสดนะก็หวังว่านะครับนะ กลุ่มคนที่ได้รับเงินคืนไป จากกลุ่ม FTX เนี้ยนะครับนะมีโอกาสไหมที่จะเอาเงินนั้นมาลงกับคริปโตต่อนะครับนะซึ่งถ้าลงจริงๆ ก็หมายความว่าจะมีเม็ดเงินอีก 16 billion เพื่อนๆนะหรือว่า 16,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเข้ามายังตลาดคริปโตมา เสริมกำลังนะครับนะเสริมความกระทิงอีกก้อนก้อนหนึ่งนะครับในช่วงปลายปีนะนี่ก็เป็นข่าวดีที่โอเคละอาจจะมาเร็วไปสักนิดหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูนะว่าปลายปีนี้story ของ FTX จะมา drive ตลาดได้มากน้อยขนาดไหนนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับใครที่ยังไม่ได้เข้าไปที่ crypto.news/member นะครับสามารถได้เข้าไปดูในเรื่องของ ไลฟ์ย้อนหลังกันได้นะครับนะในเรื่องของข้อมูลเชิงลึกต่างๆนะครับก็สามารถเข้าไปดูกันได้หรือว่าจะเข้าไปใช้เครื่องมือในการคำนวณไซส์ในการเทรดต่างๆนะครับเวลาที่เราเทรดเราจะได้ไม่overtrade แล้วก็ไม่เทรดเกินตัว แล้วก็คำนวณอะไรเอาไว้ให้ดีนะครับนะซึ่งผมก็ทำโปรแกรมเอาไว้ให้แล้วนะครับนะสำหรับเครื่องมือในการคำนวณก็สามารถที่จะเข้าไปใช้กันได้นะครับแล้วก็ใครที่สมัครไปแล้วนะครับอย่าลืมเข้าไปที่ Discord นะครับสามารถที่จะเข้าไปดูในเรื่องของหัวข้อแบ่งปันกราฟต่างๆ ตรงนี้กันได้เลยนะครับก็ถือว่าช่วงนี้ถ้ามันกลับมาเนี่ยก็มีโอกาสไหมที่จะ มีกราฟสวยๆนะครับก็ยังไงจะแจ้งกันเอาไว้ให้ละกันนะในกลุ่ม Discord นะครับก็หวังว่าจะเป็นไอเดียเป็นประโยชน์นะครับหากใครที่อยากจะ support นะครับสามารถกดปุ่มจอยในลิงก์ด้านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันเพียงวันละ 15 บาทเท่านั้นนะครับนะหรือว่าใครที่เป็นสายเทรดอยู่แล้ว อยากจะเข้าไปดูฟรีก็ลองดูในลิงก์ด้านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับยังไงเดี๋ยวเอาไว้ไปเจอกันในคลิปต่อไปนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ